ลูกค้าหลายท่านกังวลเรื่องการใช้สารเคมีภายในบ้านโดยเฉพาะบ้านที่มีเด็กเล็ก ผู้สูงอายุหรือว่าสัตว์เลี้ยง ชิลเทคเข้าใจปัญหานี้จึงแนะนำระบบเหยื่อปลวกที่ปลอดภัยไม่ต้องฉีดพ่นสารเคมี แต่ได้ผลจริง ขั้นตอนนะคะ เริ่มจากการสำรวจเส้นทางปลวก โดยเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญของเรานะคะ จะตรวจสอบทุกจุดภายในบ้าน แม้เจอเพียงจุดเดียวนะคะ ก็สามารถกำจัดทั้งรังได้ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะติดตั้งสถานีเหยื่อล่อปลวก ในจุดที่พบปลวกเดินผ่าน และเริ่มกระบวนการกำจัดค่ะ ระบบเหยื่อทำงานอย่างไรนะคะ ปลวกงานจะกินเหยื่อและนำไปป้อนให้ทั้งรัง รวมถึงนางพญาปลวกทำให้โครงสร้างรังค่อยๆ ล่มสลายลง โดยไม่ต้องรื้อบ้านหรือว่าใช้สารเคมีรุนแรงค่ะ ชิลเทคเราจะดูแลต่อเนื่องทุกๆ สิบห้า วันนะคะ ทีมงานของเราจะเข้าตรวจเช็คและเติมเหยื่อตามรอบ เพื่อให้แน่ใจว่าปลวกถูกกำจัดหมดทั้งรัง โดยกระบวนการนี้นะคะ จะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม เดือน ปลอดภัยต่อผู้อยู่อาศัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ไม่ต้องกังวลเรื่องปลวกอีกต่อไปให้ชิลเทคดูแลบ้านของคุณด้วยระบบเหยื่อที่ปลอดภัยและได้ผลจริง ติดต่อเราได้วันนี้เลยนะคะ เราให้คำปรึกษาฟรีค่ะ